สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูบนอีกสูตรสลับกันบนล่าง บนสอง บนล่าง ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย แอนได้เนาะ บน โอ้ยอันลกกับอยู่แล้ว หนึ่งบนบนที่หนึ่ง จับคู่ เล่นหมากจับคู่มันง่าย ประจำวันที่ 2/1/68 68แล้ว ต่อไปนี่แหละมันจะรวย68ปีขี้ไม่ค่อยถูกเลข ปีคู่ได้เป็นล้าน เงินเก็บ2 2 1เอาไปที่187 221 187 221ล่างไปที่32 38ล่างไปที่38เราจะใช้พัน ใช้หมื่นหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้ง จืดมานี้ 1,004 ครั้ง บวกหน่วยล่าง หน่วยล่างตัวนี้ไม่ใช่ บวก6คงที่ เอา6มาเลย เอา6คงที่เลย ก็คือ8บวก7บวก8เท่ากับเลย7 4 28 บวก8อีก บวก6คงที่8บวก8เป็น16 6บวก7เป็น13 3 4 7บวก3บวก1มา8บวก8เป็น16 6บวก6เป็น12 3จับคู่ก็คือ3 2 3 3 4 2 4 3 7 2 7 3เลี้ยวไปที่4 3หลักร้อยของเราก็ใช้ตัวนี้เลยใช้สูตรเก่านี่เลย นี่สูตรหลักร้อยนะไม่ได้เขียนลง ไม่ได้เขียนลงจะจับเอาเลย เพราะว่ามันมาที่ มันชนกันที่8วันนี้มันก็ชน8อยู่แต่ไม่เอาไปเอาที่9กับ7 7 8 9ไปเอาที่9กับ7เอ้ย คิดว่า8มันจะไม่มาอีกเออหมาจ้อยหมาเซ้ย เราไปที่7 8 9เนาะ7 4 3 8 4 3 9 4 3หลักร้อยเอาไป3ตัวเลย หลักร้อยไปที่3ตัวเลย อันที่จริงมันจะมีที่มันชนที่8เนี่ย โอ้ยสีแต้มซื้อมือกระดาษขาดเลย ซื้อใหม่ก็ ใช้ไม่ได้เลย กระดาษขาดจ่อย ยัง โอ้ยบ่ได้สิ ของใหม่ของใหม่เลอะเทอะเลย ต่อมาเลขเดียวคือ6 6 9 8 4 3 6 6 9 8 4 3ล่างที่6 1ใช้แค่นี้ไม่ได้ใช้เยอะ <laughs> สมุดหลักร้อยแต่มาเขียนหลักสิบหลักหน่วยปนมัน ใช้ที่หมื่นหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง อันนี้เป็นจังไดวะ พิมพ์บนแน่น โอ้ยปากกาโลโล 6 บวก 9 บวก 1เราจะใช้พัน ร้อยสิบร้อยพันพันสี่ครั้ง มาที่หน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวก 6คงที่ ก็คือ9 บวก 1 บวก 6เจ็บคอวะ พอดังก็บ่ได้ 96ได้ 6 6บวกไป1แต้มเป็น7บวกไป3แต้มเป็น0 9บวกได้6 7เอามันก็ได้6 7มันก็ต้อง9จังได9 4 27จ้ะ7บวก6เป็น13เป็น4 4 5 3 4 5 6เป็น3เป็น4 9บวก9เป็น18 8บวก8เป็น16 4 9โอ้เป็น6โอ้ยบวกผิดบวกถูกอยู่ <laughs> นึกว่า9บวก3มันไปบวก4ครั้ง 9 3 9 3 27 9 4 65 56 40 6บวก6เป็น12เป็น3 34 34จับคู่ก็คือ6 3 6 4 7 3 7 4 0 3 0 4เอาหลักร้อยมาใส่หลักร้อยนี้มัน แสนบวกหน่วยที่1กับร้อยที่2บวก1คงที่ สูตรของมัน890มันได้890 863 963 063 สีแต้มมัน <laughs> สีแต้มโลโลมันไม่ออก ขีดได้แต่ทีแรก ทีสองต่อมาบ่เข้าจ้อย บ่ออกจ้อย ต่อมาเลขที่ออกก็คือ ยังไม่ได้ไปซื้อเล่มมันเลย เลขที่ออกก็คือ 7097 ผิดถูกขออภัยได้บ่จำ ลางเที่ยก็จำไม่ถูก ล่างไปที่ 21 หมื่นหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง พันสี่ครั้ง บวกหน่วยที่หนึ่ง บวก 6 คงที่ ก็คือ 7 บวก 9 บวก 1 เท่ากับ 7 บวก 7 เป็น 14 4 บวก 4 เป็น 8 บวก 1 บวก 6 9 และ 17 7 และ 8 8 บวก 3 เป็น 1 6 และ 7 7 บวก 8 เป็น 5 5 6 จับคู่คือ 7 5 7 6 8 5 8 6 1 5 1 6 เอาที่ติด 6 นะคะ มานี่ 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 เอาที่ตัวติด 6 มันจะมาไหม 4 อันที่จริงมันจะมา 4 กันไว้บ่ 74 84 14 ตัวกันมันเด้อ มันจะมา 74 กันไว้ ถ้าเพิ่มตัวนี้เป็น 4 ว่าหลัก 10 ทำหลายๆ สูตรมันส่วนที่ 4 ชอบก็จัดไป หลักร้อย หลักร้อยชนที่ 9 ตัวเดียวเด้อ หลักร้อยชนที่ 9 9 9 งวดที่แล้วชนที่ 8 แต่ไปเอา 890 แต่ไม่ได้เอา ไม่เอา 7 เพราะว่าคิดว่า 8 มันออกแล้วไม่เอา มาเอา 789 790 ไปเน้นที่ 7 กับ 9 งวดนี้มันก็มาตัวเก่าดิ 890 นี่ 789 ชนที่ 9 ตัวเดียว เอา 9 ไปตัวเดียวเลยเนาะ 9 ไปเลย 976 986 916 ตัวเดียว ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ลงเป็นเพื่อความบันเทิงเป็นแนวทางเท่านั้น เอาไปสามหาง เน้นๆ 761 971 โอ้ย สีมันแห้ง ซื้อมาก็แห้งแล้ว <laughs> 7667 เลขพี่น้อง แต่มันไม่ถึงหรอก มันได้แต่แค่ 61 ถ้า 61 จะมานะ ถ้ามันไม่มาล่างนะ <laughs> สีแต้มบ่ออก แคปไว้ลุ้น แคปไว้ลุ้น ดูคำเตือนค่ะ คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า